เรามายังห้องซากทดลองนะครับ ซากห้องทดลอง เราไปดูคลิปตัวอย่างมาแล้วว่าต้องทำยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะเล่นตามคลิปเลยเนาะ นี่เขาบอกว่าให้เราวิ่งอ้อมจากข้างนอกมานะครับ คอยล่อซอมบี้ไว้
มีกี่เลนสี่เลน
ปึ๊บปึ๊บ วิ่งล่อซอมบี้ไปวิ่งล่อซอมบี้ไป มันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะอย่างเงี้ยมันจะตอดเราตอดเล็กตอดน้อย
แฟน
แล้วเขาบอกให้เรา หาทางวิ่งเข้าไปข้างในนี้นะครับ อ้าวเหี้ยเวรกรรมโอ้โหแม่งเดิน
ลองด้วย
โอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วกูพลาดแล้วพลาดแล้ว เขาต้องบอกให้วิ่งลากเข้ามาข้างในนะฮะ แต่มันพลาดแล้วกูพลาดแล้ว แล้วเราปิดเสียงทำไม คือซอมบี้ตอนนี้คงตายหมดแล้ว
แต่ละ
และเราก็จะไขกล่องนะครับ นี่เขาบอกวิธี ไขกล่องเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งไขกล่องเลยเราขอดูก่อน
อืม
เนี่ย
โอ้โอ
มันก็จะมาออกันอยู่ข้างหลังเนาะ แต่เสียดายอะเมื่อกี้คือตัวเนี้ยเราไม่ได้ล่อ คือถ้าเราจะมาไขกล่องตรงเนี้ยเราคงต้องสู้กับทหารตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับไม่เป็นไร เราก็ไปไขกล่องก่อน อย่างน้อยเราต้องสู้ทหารตัวหนึ่งก็โอเคอะนะ หวังว่ามันคงไม่วิ่งมานะ โอเค เอาละผมคงต้องเตรียมปืนเลยแหละนะ เตรียมปืนเลยแหละกาบูกับมันเต็มที่นะครับ
ลูกโป่ง
เพราะว่าอย่างน้อยเราขอ2อันเนาะ
ค่อยๆหอ
เฮ้ยอ้าวยังได้อยู่ว่ะ ยังได้อยู่ว่ะ
ป๋า
คือถ้าเราไขตรงนี้ซอมบี้ก็จะมานะฮะ แต่ฐานมันก็จะยิงเราด้วย โอเค แล้วเดี๋ยวซอมบี้มันจะมากันเป็นขโยงเลยนะฮะ ตอนเนี้ยคือเราเป็นศัตรูกับทหารแล้ว โอ้ย มา วิ่งสิครับจะอยู่ทำไม <laughs> เราได้ของหมดแล้ว เราได้ของหมดแล้วเราก็ไป เรียบร้อยครับ ถือว่าเป็นการภารกิจที่ทำสำเร็จนะฮะ ขโมยของจากโรงทหารเอ้ยโรงซากอะไรนะซากห้องทดลอง คือถ้ามันเป็นทหารล้วน หรือ ไรเดอร์ล้วนเนี่ย เราจะทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ เหยื่ออเนกประสงค์ใช้แทนเหยื่ออื่นได้ทุกชนิดใช้กับที่ตั้งที่จำเป็นภายใต้สัญญา โอเคนะครับ นี่แหละวิธีขโมยของจาก ซากห้องทดลองนะครับ ขอตัดคลิปนะครับ